เทวมนุษย์นั่งพูดโทผะวัติสวะคตโตภะกวัตตัมโมชนทิทโกอกาลิโก

Sami jipati bano paco, sa do sawa kasanko? Ya tang japari purisa, you cani a tapurisa pukala, sa paco, what हि य अञ्चलीकरणीयो अनुत्तरम् भुण्यकेतम् लोकचि อรองสัมาสพุตรทวิตาจารานสัมปันโนสุขตโลกาวิทุอนุวตโรปุริสัคขมัาราติสั เทวมนุษย์นังพุทธโอภควาติสวัคโตภควตาตัมโมสันทิทิโกอกาลิโก エイパチコオパナイコオパャタンウェティタポインユーヒティスパティパンノパカワトサワカシャンコウチュパティパンノパカワトサワカシャンコヤヤパティパンノパカワトサャワケシンコ

ीनयो अञ्चलीकरणीयो अनुत्तरं पुण्यकेतं लोकसति อรังส์มบาสัมพุทธวิชชาจารนสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุวตโรปุริสัตถมัชชะรติสา เทวมนุษย์นังพุทธภควาติสวัคโตภควาตตาธรรมโมชนทิทิโกอาคาลิโก エイパーチーコーパーナイコーパーチャータンウェイティータポインユーイティーショーパティーパンノーパワワカワットーシャワーケシャンコ ややパティパンのパカワトサワカシャンコサミチパティパンのパカワトサワカシャンコやティタンチャータリプリサユカーニアタプリサプカラエサパカワトサワカシャンコ हियो पहुनहियो ठकिनयियो अञ्चली करणीयो अनुत्तरं पुण्य के तङ्गोकचति อะระหังสัมมาสัมพุทโววิจารณาสัมปันโนสุขโตโลกาวิทุอนุวัตโรปุริสัตธรรมะสารทิสา ทเทวมนุษย์นังพุทโตภกวัติสวะคโตภกวัตตาธรรมโมสันติทิโกอาคาลิโกเอปัสิโก อปันนัยโกอบปัดจะตังเวททีตัดผวินยูหิตที่สุปฏิปันโนภะกวัตโตสาวกสังโฆวุจุปฏิปันโนภะกวัตโตสาวกสังโฆ ややパティパンのパカワトサワカサンコサミチパティパンのパカワトサワカサンコやティタンチャタリプリサユカニアタプリサプカラエサパカワトサワカサンコ पौनहियो पौनहियो ठकिनहि अञ्चलीकरणीयो अनुत्तरं पुण्यकीतं लोकति อรังสัมมาสัมพุทโวิจารณาสัมพันโนสุขโตโลกวิถ cha ูอนุวัตโรปุร no ิสัตธรรมะสารทิสั ทเทวมนุษย์นั่งพูดโตภกวัตติสวัคโตภกวัตตาโมสันทิทโกอกาลิโกเอปัสโก

ややパキパンのパカワキパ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 キ

अञ्चलीकरणीयो अनुत्तरं गुण्यकीतं लोकसाति อระหังสัมมาสัมพุทธวิชาชารนาสัมปันโนสุขโตโลกวิถูอนุวัตระปุริสัตธรรมมัจารติสัต เทวมนุวั์นังพุทโตภควาติสวาคาโตภควัตตาธรรมโมสันทิทิโกอกาลิโกเอปัจจิโก โอปปะนายโกปปะจะตังเวทิตถาโพวินอยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวัโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวัโตสาวกสังโฆ パティパパクワトサワカシャンコサミチパティパンのパクワトサワカシャンコヤティタンチャタリプリサユカニアタプリサプカラエサパクワトサワカシャンコ अवनयियो पौनहियो ठकिनहि यो अञ्चलिकरणीयो अनुत्तरं पुण्यकेतं लोकति อรหังสัมมาสัมพุทโววิชชาชรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอานุอัตโรปุริสธรรมะชราติสัตถเเทวมาณวจนะพุทโภคกวัติสวะคาโตภกวัตตาธรรมโม san thi thi ko akali ko e ipatsi opanai ko pachatang tita po win yu hi ti su pati pan no pakawato sa waka sang ko u chu pati pan no pakawato sa Yahya pati bun no pucka watho sa Sami chi no pucka watho ठिथं च तरि पुरुषयुखनि अथ पुरिषपु खल एष भखवतो शवक् शङ्खो हौण्डहियो पौण्डहियो อัญชลีการณโยออนุตตรังปุญญาก็บตังโลกัจจติ อรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารนสัมปันโนสุขโตโลกวิทุอนุวตารุปุริสธรรมสาราติสั เทวมนุษย์นังพุทโธภะวัติสวัคาโตภะวัตตาโมสันติทิโกอกาลิโกเอปัจิโก โอปนายโกปจับตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะควัตโตสาวกสังโฆูจุปฏิปันโนภะควัตโตสาวกสังโฆ

yati tang chapdari puri sauca ni aatapuri sauca la isha pakawat ho hiyo hiyo अञ्चलीकरणीयो अनुत्तरं पुण्यकीतं लोकसति อระหังสัมมาสัมโพธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทุอนุัตโรปุริสัทามัจารติสัทธเทวมนุสานงพวโธภคะวะติสวะคโตภคะวะตาธรรมโม

โอปปะนายโกปัจจะตังเวทิต่อโวินยูหิติสุปฏิปันโนภะกวัตโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะกวัตโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะกวัตโตสาวกสังโฆสา

अञ्चलीकरण अनुत्तरं पुण्याकीतं लोकसति ं शम्भशम्भुतो वीच्य चरणसम्पन्नो सुखतो लोकविथु अनुतरो पुरिषतंह्रथिष Tā te manua manu a cha nang pua tō paka wā tisa wā ka tō paka wā tā tam kō akāli kō e ipa tī kō โอปปะนายโกปัะจตังเวทิตัพโพวินอยูิทิสุปติปนัโนภกวัตโตสาวกสังโฆ パカワトサワケシャンコヤヤパティパンのパカワトサワケシャンコサミチパティパンのパカワトサワケシャンコ यथितं च तरिपुरिषयुखानि अथ पुरिषपुखल एष भगवतोशवक् शङ्खो अनहियो पौनहियो ठकिनय अञ्चली Anu tatang bunya kiptang lokasya. เราจะนั่งสมาธินะครับพยายามฝืนมีสติไว้สิบนาทีนะครับ